สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่านวันนี้อยู่กับ มิตซูบิชิไทรทัน 4 ประตูอีกแล้วนะฮะ เป็นการจัดชุดอัปเกรดฮะ เน้นเสียงดีนะฮะ เพลงเพราะครับ เลือกใช้ของคุณภาพนะครับ มาดูประตูหน้ากันเลยนะฮะ ก่อนทำการติดตั้งอะไรก็ตามนะครับ ต้องติดตั้งแผ่น damp ก่อนเลยนะฮะ Data System ครับ แผ่น damp ฟอยล์รุ่นใหม่นะฮะ กันความร้อนหนานะครับ ซับเสียงดีฮะ เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ลำโพงแยกชิ้นประตูหน้าจาก AD Audio ฮะ ลงในหูช้างหน้าตาสวยงามแบบนี้เลยนะฮะ ประตูหน้าทำ spacer นะครับ ลงลำโพง 6.5 นิ้วฮะ เป็นลำโพงที่ให้รายละเอียดเสียงนะครับ สังเกตจากเฟสปลั๊กหน้าลำโพงนะฮะ สวยงามเลยฮะ เป็นโครงหล่อด้วยนะครับ AD Audio ฮะ ชื่อนี้ไว้ใจได้เลยฮะ ปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย PM 7 band ครับผม เครื่องเล่นเป็นเครื่องเล่นเดิมนะครับ ที่ลูกค้าติดมาแล้วนะครับ ใช้ Power Amp 4 ตัว 4 Channel นะฮะ 4 Channel ฮะโทษทีฮะ VR Pro 419 ฮะ ชื่อนี้ที่เราคุ้นเคยครับผม ตัวเดียวคุมทั้งคันเลยนะครับ มาดูประตูหลังฮะ ประตูหลังก็เช่นกันทำการ damp นะครับ ติดตั้งลำโพงแยกชิ้นจาก AD Audio ซีรีส์เดียวกันเลยนะครับ สวยงามครับ แผ่น damp คุณภาพดีนะฮะ คุณภาพสูงๆเลยแบบนี้ฮะ เป็นแผ่น damp เกรดพรีเมียมฮะ โอเคครับ ด้านหลังตีตู้นะครับ sub หนึ่งดอกฮะ เป็นตีตู้ปิดนะฮะ เลือกใช้ลำโพงจาก Boswick ครับผมทำหน้าที่นะครับ สร้างสรรค์พลังความถี่ต่ำนะครับ ด้วย Boswick 310ฮะ ตัวนี้เป็นดูไว้นะฮะ เป็นไว้คู่นั่นเองนะครับหนึ่งดอกฮะ ลงในตู้ปิดนะฮะ โอเค แบบนี้เลยฮะ ฝั่งโน้นประกอบงานเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะให้ดูฮะ ลงในตำแหน่งเดิมทั้งหมดนะฮะ เน้นเสียงดีเพลงเพราะครับผม ขอบคุณมาก ๆ ครับมิตซูบิชิไทรทันนะฮะ วันนี้ฮะ ข้างหน้าก็เก็บงานกระบอกฟิวส์ครับ 1 ตัวฮะ เป็น 1 ออก 1 ฮะ โอเคนะครับ ท่านใดสนใจนะครับสำหรับงาน SQL นะฮะ เน้น Sound Quality และคุณภาพเสียงดีนะฮะ ก็สอบถามเพิ่มเติมได้เลยในช่องทาง YouTube Studio ฮะ หรือที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ฮะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะฮะ ขอบคุณมาก ๆ ที่ติดตามรับชมทุกคลิปนะฮะ ขอบคุณจริง ๆ ครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ